สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เคารพ ปกติแล้วผมเขียนหนังสือมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ หมายถึงที่ผลงานได้ตีพิมพ์นะครับ กระทั่งได้นำผลงานส่วนหนึ่งมาเสนอขอตำแหน่งอาจารย์สามระดับแปด แต่ตอนนี้ผมอายุแปดสิบ และงานที่เขียนไว้มีเยอะมาก เลยอยากเอาเรื่องที่เขียน เล่าลงมาเล่าลง YouTube และเรื่องนี้ก็คือเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ในแนวเรื่องจากประสบการณ์จริง ในชื่อว่ากรรมใดใครสร้างตอนที่สอง ผมรู้ว่าการกระทำของผมทำให้ครูวิชัยเสียหน้า แต่ถ้า แต่ถ้าว่าตามที่ถูก ถ้าเขาเป็นคนดีมีจะมีน้ำใจเป็นนักกีฬา เขามาขอโทษปรับความเข้าใจหรือขอบคุณผม ที่ผมทำให้เขาได้เลื่อนขั้นและตำแหน่ง ในครั้งนี้ ผมก็พอที่จะรับได้ แต่เขาหน้าหนาเกินไปที่จะทำเช่นนั้น ผมจึงต้องออกไป และราวกับว่ากรรมเวรและบุญวาสนา เป็นเป็นสามารถติดปีกบินได้ โดยบุญนั้นเกิดกับผม แต่กรรมเวรไปตกที่ครูวิชัย เพราะหลังจากย้ายไปดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านเนินตะเคียน โรงเรียนบ้านดอนทรายดำบ้านทรายดำก็ ก็ได้ครูใหญ่หนุ่มคนใหม่ย้ายมาจากอำเภอต่างอำเภอ ครูใหญ่คนนี้สนับสนุนการทำงานของผมเต็มที่มาอยู่สามเดือนแรกเรียกประชุมชาวบ้านบอกว่า โรงเรียนบ้านทรายดำเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ โรงเรียนแรกในจังหวัดชุมพร เขาเอ่ยชื่อผมและบอกว่า ครูไพบูลย์เป็นคนทำให้โรงเรียนบ้านทรายดำมีชื่อเสียง ผมจึงขอเปิดชั้นอนุบาลและเปิดชั้นป ห้า หกในปีนี้ ส่วนงานของผม ที่สอนให้เด็กเป็นนักวาดรูปและนักเขียน ครูใหญ่คนใหม่สนับสนุนผมเต็มที่ เมื่อผมขอตั้งชมรมจิตรกรน้อยและชมรมเยาวชนนักเขียน ท่านลงชื่ออนุมัติโครงการ แล้วผมก็ดำเนินการสร้างทั้งนักวาดรูปและนักเขียนน้อยขึ้นในคราวเดียวกัน คือใครชอบวาดรูปวาดใครชอบเขียนเรื่องเขียน ให้เขียนกันในทุกๆเวลาที่ว่างหรือเวลาที่ผมไม่อยู่ และคราวนี้ผมถูกเลื่อนให้มาสอนป ห้า และป หก ทุกวิชา เพราะทั้งสองชั้นมีเด็กแค่สิบคน ขอโทษสิบเอ็ดคน คือเด็กที่จบชั้นป สี่ ยังถูกผู้ปกครองพาไปเรียนต่อในโรงเรียนติวสน ที่อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอ ส่วนชั้นอนุบาลและป หนึ่ง ครูผู้หญิงเพิ่งย้ายมาใหม่สองคนลงไปสอนแทน ว่าที่จริงผมมีชื่อว่าเป็นครูสอนประจำชั้นป หก ส่วนป ห้า เป็นของครูใหญ่ แต่ครูใหญ่มักติดราชการโน่นนี่บ่อย ทำให้ต้องทิ้งห้องเรียนครูใหญ่ใหม่จึงเอาเด็กป ห้า มาแปะไว้กับคู่กับห้องป หก ของผม พอมาสอนประจำชั้นป ห้า หก ผมใช้ยุทธวิธีเดิมเต็มที่ คืออ่านหนังสือที่เอามาจากห้องสมุดให้นักเรียนฟังในทุกๆวัน แต่จะมาอ่านในตอนพักกลางวันโดยนั่งอ่าน ที่หน้าห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนชั้นอื่นๆป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า หก ฟังด้วย ไม่จำกัดอยู่แต่เด็กๆในห้องที่ผมสอน จากนั้นผมใช้ภาพการ์ตูนและข้อความแบบการ์ตูน เป็นอุปกรณ์ช่วยให้เด็กอยากอ่านและเด็กทุกๆชั้นกลายเป็นนักเขียนกันเป็นทิวแถว แม้แต่ชั้นป สอง ก็ยังเขียนได้ โดยวิธีสอนคือให้นักเรียนทุกชั้นอยากเขียนอะไรสามารถเอามาส่งผมได้หมด พอผมอ่านแล้วผมจะแก้คำคำผิดพร้อมให้ดาวหนึ่งดวงบ้างสองดวงบ้างสามดวงบ้างห้าดวงก็มีติดไว้บนป้ายนิเทศหน้าห้อง ห้องของผมนั่นแหละครับ เด็กทุกห้องทุกชั้นมาอ่านได้ตลอดเวลา ทำให้จากที่เด็กทุกชั้นตอนแรกเขียนไม่เป็น ก็ลองเขียนขึ้นมาบ้าง วิชาภาษาไทยที่ผมสอนเลยกลายเป็นวิชาที่เด็กๆเรียนด้วยความสุข ไม่มีใครยอมนั่งเฉยๆด้านบทกลอนผมก็สอนให้เด็กๆเขียนกลอนตลกที่ชื่อว่าหักมุมมัดยิ้ม ส่งให้การ์ตูนขายหัวเราะเพราะเป็นกลอนสั้นสี่วรรคจบ เขียนง่าย แต่ต้องหักมุมตอนจบ เพราะเพราะว่า จะได้เงินค่าตอบแทนสำนวนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มาช่วยให้เด็กๆไม่ได้ ทำงานฟรีๆ เด็กหญิงสิริพรอยู่ชั้นป สี่ หัวดีมาก เรียนเก่งเธอเขียนว่า มวลดอกไม้มากมีหลากสีสัน อัญชันกันนิกากุหลาบหิน รองเท้านารีงามอยู่ตามดินซ่อนกลิ่นพุทธชาติสะอาดงาม ผมบอกว่า เขียนดีมากๆเลยลูกไปเราะ แต่ว่ามันไม่ขำอ่ะ และผมแก้วรรคสุดท้ายให้ใหม่ ต่อจาก รองเท้านารีงามอยู่ตามดินว่า รองเท้าบินไม่รู้ใครมันกว้างมา ทำให้เด็กหญิงสิริพรได้รับเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากนิตยสารการ์ตูนขายหัวเราะ อีกคนเด็กชายเสน่ห์เป็นน้องชายของเด็กหญิงสิริพร ก็อีกคนที่ปกติเรียนไม่เก่ง สอบได้ที่ลำดับท้ายๆ แต่มีอารมณ์ศิลปะทะลึ่งและกวนๆเขาเขียนมาว่า มอเตอร์ไซค์คันนี้สี่ห้าร้อยบิดเท่าไรไม่ถอยรอบเร็วจี จากเชียงใหม่ไปภูเก็ตเจ็ดนาที แล้วหาที่ลงไม่ถูกที่จะให้ขำ ผมก็ช่วยต่อให้ทันทีว่า เมื่อเช้านี้ไปกินข้าวต้มมากับยมบาล หมายความว่าไปตาย เดือนนั้นผมพาเด็กชายเสน่ห์ไปที่ที่ทำการไปรษณีย์ รับเงินค่ากลอนหกร้อยบาท เพราะได้เงินได้ลงถึงสี่สำนวน ส่วนเด็กหญิงชายที่เรียนเก่งๆและคะแนนในชั้นสูงทุกวิชา เขียนแบบให้สัมผัสไพเราะได้แต่เขียนให้ขำให้ตลกเขียนไม่ได้ ผมจึงรู้ว่าทำไมเด็กเรียนเก่งจึงไม่ค่อยเก่งศิลปะคำตอบคือ ไม่กล้าคิดนอกกรอบ หรือคิดนอกกรอบไม่เป็นเพราะถูกครู ครอบงำไว้ การสอนของผมจึงผิดไปจากที่ครูคนอื่นๆสอน เด็กที่เคยเก่งเป็นขวัญใจของครูคนอื่นๆในโรงเรียน สอบได้ลำดับที่ต้นๆ แต่พอมาเรียนศิลปะกับผมเด็กเก่งกลับสู้เด็กไม่เก่งไม่ได้ ทำให้ หลังจากครูใหญ่คนที่สองย้ายไป ครูใหญ่คนที่สามมาแทน พร้อมด้วยภรรยาครูผู้หญิง โดยนำเมียครูใหญ่ มาสอนโรงเรียนเดียวกันด้วย จากนั้น ก็คอยจับผิดผมอีก โดนผมโดนอีกรอบนะครับ เมียครูผู้หญิงมีเมียครูใหญ่พูดว่า ที่เด็กได้รางวัลนั่นเป็นเพราะครูไพบูลย์เขียนให้ไม่ใช่จากฝีมือของเด็กๆเองหรอก ต่อมา เมื่อผมรวบรวมผลงานที่มาจากการสอน เสนอต่อสำนักงานกค ผมได้รับอนุมัติเป็นอาจารย์สามระดับแปดคนแรก และคนเดียวในอำเภอ ครูพวกนี้ก็ไปกล่าวโจมตีลับหลังแบบไม่ยอมรับผม ผมก็ไม่สนใจ และผมสอนเด็กไว้เสมอว่า ให้ทุกคน พยายามใช้เวลาที่ว่างคิดและเขียนอย่าได้ขาด โดยไม่ต้องมารอครูว่า ถ้าว่างเมื่อใดให้เธอเขียนทันที ทำให้หลายๆครั้งพอผมไม่อยู่ในห้อง เมียครูใหญ่ชอบเข้ามาสอนแทน วันหนึ่งตอนบ่ายสองโมงครึ่ง เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ นอกจากสอนผมยังทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่การเงิน ไปส่งเอกสารเบิกเงินเดือนให้ครูในโรงเรียน ในทุกๆเดือนที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอ โดยผมทำมาตั้งแต่ที่ผมยังรักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ ครูผู้หญิงเมียครูใหญ่ ให้เด็กทุกชั้นทุกห้องออกมานั่งบนพื้นหน้าห้องเพื่อเตรียมสวดมนต์ไหว้พระร่วมกัน ขณะที่เด็กป สาม สี่ ห้า หก หลังจากมาเรียนเป็นนักเขียนกับผม ไม่ว่าเวลาใดเขาจะถือสมุดเล่มหนึ่ง และดินสอติดตัว เผื่อว่าเมื่อใดเกิดนึกเรื่องหรือบทกลอนแบบหักมุมมัดยิ้มแวบขึ้นมา เขาจะได้รีบจดไว้กันลืม เพราะนักกลอนหรือนักเขียนทุกคนมักจะมีงานเขียนโผล่หรือแวบขึ้นมาในสมองได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน เมื่อมีข้อความหรือเรื่องแวบขึ้นจะต้องรีบจดไว้กันลืมไม่เช่นนั้นจะมานึกเขียนใหม่ไม่ได้เพราะนึกไม่ออก บ่ายวันนั้นเด็กชายเสน่ห์นักเรียนชั้นป หกนักกลอนผู้ส่งกลอนหนัก ผู้ส่งกลอนหักมุมคราวเดียวได้ลงตีพิมพ์สี่เรื่องสี่บทและได้เงินหกร้อยบาท นึกอะไรขึ้นได้ขณะที่ ก็ไม่รู้ในขณะที่เมียครูใหญ่กำลังอบรม ก่อนจะให้เด็กสวดมนต์ เด็กชายเสน่ห์ก้มตัวลงเขียนในสมุดเมียครูใหญ่เห็นเข้าจึงตวาดแวด ทำอะไรนะ บอกให้นั่งตัวตรง ยังจะก้มจดอะไรอีกไหนเอามาดูสิ และเดินมาแย่งสมุดไปจากมือของเด็กชายเสน่ห์ ไปอ่านแล้วขว้างทิ้งและพูดว่าที่พวกเธอบ้าตามครูไพบูลย์กันไปหมดแล้วแล้วหรือ ฉันรู้นะว่าที่พวกเธอได้เขียนเขียนกันได้เงินและได้รางวัลน่ะครูไพบูลย์เขียนให้ทั้งนั้น ลำพังตัวพวกเธอเองไม่มีทางได้รางวัลหรอก หลังผมลาออกจากครูมาสองปี มีเด็กชายมีเด็กชายหลายคนมาเล่าพฤติการดังกล่าว ของครูผู้หญิงในโรงเรียนรวมทั้งเมียครูใหญ่ให้ผมฟัง เด็กบางคนมาลั่งเล่าในตอนที่โตเป็นหนุ่มแล้วเรียนจบชั้นมัธยมแล้วก็มี อันนี้ ขอแยกมานิดหนึ่งนะครับ ขอเล่ากลับไป ตอนที่ผมยังสอน อีกครั้ง คือย้อนกลับไปที่ครูวิชัย การที่ผมต้องมาส่งฎีกาเงินเดือนครูทุกเดือน ทำให้ผมมักเจออดีตครูใหญ่วิจัย หรืออาจารย์ใหญ่วิจัย ที่ได้ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับเจ็ด และเป็นประธานกลุ่มทิวสน ที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอ ในแทบจะทุกครั้ง ผมแปลกใจที่เขาต้องสวมเสื้อแขนยาวกลัดกระดุมถึงข้อมือ อีกทั้งหน้าตาของเขาซีดเซียวเหมือนไม่มีเลือด และผมเลิกโกรธเกลียดเขาตั้งแต่ที่ผมได้สี่แปดผมจึงถามว่า ครูใหญ่ป่วยเป็นอะไรไปหรือเปล่าครับ เขาตอบว่า เพิ่งไปตรวจเอกตักเอก เพิ่งไปตรวจเอ็กซเรย์มา หมอบอกว่าตรวจพบจุดมะเร็งที่กระเพาะอาหารสองจุด ต้องกินยารักษาและต้องไปกรุงเทพ ตามที่หมอนัดทุกๆครึ่งเดือน แต่ทำไมต้องใส่เสื้อแขนยาวกลัดกระดุม ถึงข้อมือผมคิด แต่ก็เชื่อตามที่เขาบอก และผมทราบต่อไปว่าตอนนั้น ครูทุกคนในโรงเรียนบ้านเนินตะเคียน รังเกียจไม่ยอมเข้าใกล้เขาเหมือนเขาเป็นตัวเชื้อโรค เขาตกอยู่ในสถานะเหมือนตายทั้งเป็น เข้าใกล้ครูคนไหนครูก็พากันเผ่นหนี ที่เคยนั่งกินข้าวกลางวันร่วมกันแบบเคยทำตอนอยู่โรงเรียนบ้านทรายดำครูครูก็หนีหมดแม้แต่น้ำดื่มใส่คูลเลอร์ครูยังไม่ยอมดื่มร่วม ครูทุกคนพกน้ำขวดไปดื่มเอง และไม่กล้าแม้แต่จะเข้าไปใกล้โต๊ะของเขา วันหนึ่ง ในงานแข่งขันกีฬานักเรียนระดับอำเภอ ครูทุกคนทุกโรงเรียนในอำเภอ ต้องนำเด็กมาร่วมในการแข่งขัน ผมได้รับคำสั่งเป็นกรรมการเขียนใบประกาศรางวัลแก่นักเรียนที่ได้รับรางวัล ครูวิชัยในฐานะครูใหญ่นำนักเรียนมาแข่ง จึงต้องมานั่งอยู่ในเต็นท์ แต่ไม่มีครูครูคนใดเข้าใกล้ ผมรู้สึกสงสาร พอดีมีป้าคนหนึ่งมาเดินขายถั่วลิสงต้ม ผมซื้อถั่วลิสงต้มถุงใหญ่เดินเข้าไปหาเขา ผมชวนเขาคุย และชวนเขากินถั่วต้มด้วยกัน เขาร้องไห้และพูดว่า ตอนนี้ทุกๆคนรังเกียจผม มีพี่บูลคนเดียวนี่แหละที่ไม่รังเกียจผม และเขายกมือไหว้ผม กล่าวขอโทษในเหตุการณ์ที่แล้วแล้วมา ผมพูดให้กำลังใจไปว่า โรคของครูใหญ่ถ้าเป็นโรคนั้นนะ ตอนนี้มียาที่สามารถรักษาหายได้ ให้ครูใหญ่ไปที่โรงพยาบาลจุฬา ผมดูจากรายการโทรทัศน์ หมอคนหนึ่งผลิตยาสมุนไพรแจกผู้ป่วยฟรี แต่ยังอยู่ในขั้นทดลอง มีผู้ป่วยนำไปกินแล้วแผลตามตัวหายหน้าตาผ่องใสหมอนำคนไข้มาออกรายการโทรทัศน์ด้วย หลังจากแนะนำเขาไปหนึ่งเดือน ผมพบเขาที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอในตอนใกล้สี่โมงเย็นอีกครั้ง คณะเจ้าหน้าที่ในห้องสมุดลุกหนี ขอโทษคณะเจ้าหน้าที่ในห้องสำนักงานลุกหนีไปหมด เรานั่งประจันหน้าคุยกันเพียงสองคน เขาสารภาพว่าเขาเป็นเอดส์ และเล่าว่าหลังจากผมบอกเรื่องยาที่โรงพยาบาลจุฬา เขารีบเดินทางไปรับยามารับประทานได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ผมดูหน้าตาของเขาสดใสสีเลือดฉายจับทั่วใบหน้า ไม่ซีดเหลืองดังไก่นึ่งเหมือนแต่ก่อน แผลตามตัวเริ่มหายเขาปลดกระดุมเสื้อมือ เขาปลดกระดุมข้อมือ ถลกแขนเสื้อให้ผมดู ผมรู้สึกปลื้มใจที่มีส่วนช่วยเขา จนเขามีโอกาสหายจากโรค เขากล่าวอย่างผู้ที่มีความสุขขึ้นกว่าที่เคยเป็นว่า ต่อไปนี้ผมจะต้องหาย ผมขอบคุณพี่ไพบูลย์ ที่ให้ชีวิตใหม่กับผม ผมได้แต่นึกดีใจไปตลอดวันว่า ความพยายามที่จะช่วยคนให้พ้นจากเวรกรรม ผมทำได้สำเร็จแล้ว บุญอันใดเล่าจะเท่ากับบุญที่ชี้แนะให้คนได้มีชีวิตใหม่ ทว่า ประมาณห้าโมงเย็นของอีกสามวันต่อมา ผมขับรถจักรยานยนต์กลับมาจากโรงเรียน พอผ่านหน้าบ้านครูใหญ่วิชัย ผมใจหายว่า ริมทางเข้าบ้านครูวิชัยมีรถเก๋งรถกระบะ และรถมอเตอร์ไซค์จอดเป็นแถว ผมสงสัยว่าเขามากันทำไม จึงแวะเข้าไปดูด้วยด้วยความเป็นห่วง ที่สุดก็พบความพบว่าความตั้งใจของผมที่อยากจะช่วยชีวิตคนไม่ประสบความสำเร็จ บุญที่หวังจะได้ก็เลยอด งานศพจัดขึ้นเพียงสามคืน รุ่งขึ้นวันที่สี่ก็เผา ทั้งๆที่ศพของเขาน่าจะได้รับการพระราชทานเพลิง และตั้งศพเก้าวันสิบวันเหมือนข้าราชการคนอื่นๆหลายๆคนที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับเขา ต่างพากันได้รับคำตอบจากเจ้าภาพงานว่า ครูวิชัยตายด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร ยกเว้นครูโรงเรียนบ้านเนินตะเคียนผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาที่รู้ว่าเขาตายด้วยโรคอะไร และต่างรอดูกันต่อไปว่าภรรยาของเขาก็ต้องตายด้วย ในเวลาไม่นาน ส่วนเหตุการณ์ก่อนตายหากเคยมีหูทิพย์ก็จะได้ยินคำที่สองสามีภรรยาโต้เถียงกัน อันนี้ผมรู้มานะครับ เป็นการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงในตอนบ่ายวันหนึ่ง ไหนแกบอกว่าแกเป็นมะเร็ง แต่ยานั้นมันยารักษาเอดส์ ภรรยาชูถุงยาที่บรรจุมาเป็นแคปซูล ซึ่งสามีไปรับมาจากโรงพยาบาลที่กรุงเทพ ที่ถุงยาคงจะบอกว่าใช้รักษาผู้มีอาการของโรคอะไร แกเป็นเอดส์ ฉันอับอายขายหน้าคนทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วแกยังคิดจะอยู่ต่อไปทำไมอีก ถ้าแกขืนอยู่ฉันและลูกจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถ้าใครๆรู้ว่าแกเป็นเอดส์ พี่ผิดไปแล้วพี่ขอโทษ แต่พี่ก็กำลังจะหายหมอผลิตยานี้ขึ้นมารักษาผู้ป่วยหายหลายคนแล้ว สามีพยายามอ้อนวอนภรรยา หวังจะขอความเห็นใจ แต่แกควรจะตายมากกว่าอยู่ เมื่อแกตายฉันจะได้บอกใครๆว่าแกเป็นมะเร็ง ฉันก็ไม่ต้องเสียหน้า แต่ถ้าแกยังอยู่แล้วกินยารักษาไปเรื่อยๆทุกคนจะรู้ว่าแกเป็นเอดส์ แล้วคิดดูสิฉันและลูกๆจะอยู่สู้หน้าคนอื่นได้ยังไง ครูวิชัยตรองแล้วเห็นด้วยกับถ้อยคำที่ภรรยาพูด บวกกับที่เขารู้ตัวว่าเขาตกอยู่ในนรกมานาน ขืนอยู่ต่อไปเกียรติยศใดๆก็ไม่เหลือแล้ว เพราะสังคมมองเป็นคนเป็นโรคเอดส์ อย่างสิ้นค่าเหมือนหมาแมวนำไปปล่อยวัด ครูวิชัยยอมรับที่ภรรยาเตรียมไว้ให้ ครูวิชัยยอมรับยาที่ภรรยาเตรียมไว้ให้ แล้วกัดฟันดื่มรวดเดียวรวดเดียวหมดแก้ว เขาดิ้นทุรนทุราย น้ำลายฟูมปากอยู่ราวยี่สิบนาทีก็ค่อยๆสงบ ครับ เรื่องนี้ก็เลยต้องจบลงเศร้าๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์และติดตามเรื่องต่อไปได้ยังมีภาคที่สามนะครับ ซึ่งผมจะนำลงใน ใน เฟซบุ๊ก ในชื่อภาษาไทยว่าไพบูลย์ พันธ์เมือง ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ